Hi guys, now we are at
Cherry Capital Airport.
Michigan. แต่เอาจริงๆนะเมืองเนี้ยคือเป็นเมืองที่ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหรูหราอยู่แล้ว เพราะว่า
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีแต่ป่าไง
มัน มันก็คือเป็นแบบนี้ไปเลยคือเป็นที่นั่งเครื่องบินมาคือเป็นป่าแบบป่าล้วนจะบอกว่าที่ทำงานเราจะหรูก็ไม่ใช่เพราะว่า
ป่า ก็ไม่ใช่เพราะว่า
ไม่มีรถเลยด้วยซ้ำ
มันเป็นเกาะจ้ะ เกาะเหมือนเที่ยวเหมือนเที่ยวเกาะเต่าแต่เกาะเต่าไม่มีรถอ่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอกระเป๋าแป๊บนึงเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรมแล้วเรียบร้อยกำลังเข็นของกันไปอยู่ สภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคน ไป first impression oh not bad. ในที่สุด ถึงแล้วทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่มิชิแกนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ที่ โรงแรม ที่ Traverse City เรียบร้อย ได้ยินเสียงไหมอะหรือว่าแอร์ดัง เอาเป็นว่า ห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่ทุกคนได้เห็นมา ซึ่งถือว่าสะอาดพอตัว แต่นั่นแหละได้นอนแค่คืนเดียว แต่ว่าแพงอยู่นะพูดเล่นสองคนก็อยู่ประมาณร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเอาไปหัก paycheck เอาเพราะว่าขี้เกียจจ่ายล่วงหน้า ก็เลยให้ไปหักทีหลัง แล้วเราก็ ไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้ เมืองนี้คือแบบเงียบมาก ถ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูว่ามันเงียบแบบเงียบแบบเงียบจริงๆ อืมเราก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็น่าจะนอนดูหนัง ดู YouTube อะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็รอดูต่อไปว่าเราจะทำอะไรต่อ แล้วก็ไปวันพรุ่งนี้เราก็จะเป็นวันที่เราต้องไปเข้าเกาะเพื่อที่จะเริ่ม ยังไง เริ่มทำงาน เออ เอาเป็นว่า มาอัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันต่อ อ้าว และนี่ก็คือโฉมหน้าอาหารที่ไปสั่งมาเมื่อสักครู่ ไปเดินสั่งมา ราคาทั้งหมด สี่สิบเก้า เหรียญถ้วน ไม่คิดเป็นเงินไทยละกัน คิดเอาเอง นี่หน้าตา ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อากาศดีมาก คือแบบ อากาศประมาณตอนนี้น่าจะสิบเอ็ด สิบสององศา ซึ่งถือว่าเป็นอากาศที่ใฝ่ฝัน อยากมาอยู่อากาศแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน คนไทยก็ดูไว้นะ ตอนนี้สี่สิบอะ สิบสอง กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอไปเที่ยวต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวรอไปบัสที่ Mackinac เจอกัน ตอนนี้นะฮะกำลังไปริม lake กัน ไปดูว่า lake มันเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เห็น lake แล้วด้วยซ้ำ แต่ว่ายังไม่ให้ทุกคนเห็นหรอก <laughs> อากาศตอนนี้ดีมาก สิบสอง องศา แบบลมโกรกที่สุดในโลก เดี๋ยวไปดูกันว่า lake จะเป็นยังไง สวยมาก นี่ อุ้ยซอยนี้ก็สวย เข้าไม่ได้ด้วย ทุกคนแต่ดูสภาพพื้นบ้านพื้นเมืองมันเป็นแบบว่ายังไงนะ
น่ารัก
เออแบบเหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศของคนรวยอะ ซึ่งบ้านพักแบบนี้นั้นเราจะสามารถหรือเปล่า เพราะว่าของคนรวยไง แต่นี่ไม่รวยไง เออ สวยมาก ส่วนมากแถวนี้จะเขียนติดไว้ไว้หมดเลยว่าเป็น private อืม
private
ซึ่งเราก็ไม่กล้าที่จะเดินเข้าไป เพราะว่ามีเสี่ยงจะแบบติดคุกกุกกูได้เลยทันที สวยมาก นี่ดูบ้านหลังนี้ทุกคน นี่ สวยแบบว่า น่ารักกุกปิกกรุกกุดิกกรุกกุกกุกนี่เดินมา private beach ซึ่งกำลังจะแบบว่า
กำลังจะแตะลงไปเลย
แบบเดินเข้าไปสักหน่อย แต่ตอนนี้ก็
ไปไป
เดินอยู่ขอบๆนี้ก็ได้
อยากไปอยู่กับแดน
ขึ้นแวนแล้วฮะ นี่แวนก็จะเป็นลักษณะนี้ คุ้นๆเหมือนปีที่แล้วเลย นี่ แต่ว่าปีที่แล้วจะยาวกว่า หรือว่าเท่านี้วะ ยาวกว่า ยาวกว่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ไปรอเจอกันที่ท่า แล้วก็เตรียมตัวขึ้นเรือไปด้วยกัน แล้วก็ไปอยู่บนเกาะด้วยกันเลย ตื่นเต้นแล้วอู้แต่ตอนนี้เราก็ถึง Mackinac ยังไม่ถึง Island
ไม่ Mackinaw City
City ได้ตั๋วแล้ว แล้วคน thank you และตอนนี้เราก็ได้ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่เนี่ยแมลงมิชี่มินชี่
แมลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรสักอย่างเยอะมาก ซึ่งมันเหมือนยุง
เนี่ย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 
มันเหมือน
Oh, hi. Thanks for checking.
ไปแล้ว มันเหมือนยุง
อืม
มันเหมือนยุงมาก
ใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่ยุง
แล้วมันไม่ทำร้ายเราเลย
ใช่ เขาบอกว่าน้องไม่กัด น้องเป็นอาหารของปลา แต่ว่าน้อง
แล้วปลาจะมากินได้ยังไงข้างบนนี้
เออ แต่ว่าน้องทำให้เรา
เออ อ่ะ
ใช่กูเชื่อแล้วก็รถจะชนละ
แต่ว่า ตอนเนี้ยอากาศคือ
หนาว
สิบ องศาพร้อมกับลมที่เย็นมาก
เพราะคุณ
ตอนนี้คือมือแบบ freezing สุดๆไปเลย เออ อ่ะ จะเป็นยังไงกันต่อ จะรอดหรือไม่รอด เสื้อหนาวออกมาน้อยมาก ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อ อ่า น่าติดตามไหมหรือเปล่า ไม่รู้
ไม่รู้
เออ ก็ต้อง ก็ต้องให้ไอตัวนี้มันเกาะที่ตัวต่อไป โอเค แค่นี้ก่อน ถึงแล้วเข้าเกาะเรียบร้อยแล้วครับ
หรือเราต้องมาหยิบอันนี้